ที่เราดำเนินการอยู่นะครับต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณบอสใหญ่ของเรานะครับบอสใหญ่ของเรานะฮะที่ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะฮะเพื่อที่จะให้ตลาด นี้นะครับ มันบูมขึ้น แล้วก็เป็นที่อาศัยของพ่อค้าแม่ขายได้ทำมาหากินกันนะครับได้ทำมาค้าขายนะครับในตลาดของเราอย่างตลอดไปนะครับขอขอบคุณนะฮะบอสใหญ่ของเรานะครับก็เฮียสมนั่นเองนะครับก็ ขออวยพรให้ บอสใหญ่ของเรานะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะฮะความก้าวหน้า นะครับ คิดอะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้ราบรื่นนะครับโดย สมองของท่านนี่เฉียบแหลมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราในฐานะที่เป็น ทีมงานนะครับก็ขอขอบคุณท่านไว้เป็นอย่างสูงนะครับพี่น้องครับ วันนี้นะฮะ เราจะ ทำการตัดสิน นะครับ ทำการตัดสินการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ซึ่งเรา ได้คัดนะครับจาก 25 คนมาเหลือ 13 คนนะครับ 13 คนนะ วันนี้จะได้รู้ว่าใครที่จะได้รับรางวัล
พาว่าเราไม่มา
อันดับ 1 อันดับ
เดี๋ยวเขาว่าเราไม่มา
2 อันดับ 3 และ Popular Vote นะครับรับถ้วยรางวัลไปพร้อมกับเงินรางวัลนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับทำงานกันให้เต็มที่นะครับร้องเพลงกันเอาเสียงออกมาให้เต็มที่คณะกรรมการของเราก็จะได้ตัดสิน ได้ถูกต้องนะครับแล้วก็เป็นกลางที่สุดนะครับ
เล่นได้เลยนะอาจารย์ เล่นตามสบายเลยนะครับ
ไม่ เอาเล่นไม่เป็น
สวัสดีครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับ เราก็มีวงดนตรีนอกจากการตัดสินประกวดร้องเพลงลูกทุ่งไปแล้วนะครับต่อจากนั้นเราจะ ได้ชมการแสดงดนตรีนะครับของวง ดอกจางวาไรตี้นะฮะดอกจางวาไรตี้นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะคืนนี้สนุกสนานกันให้เต็มที่นะครับที่ตลาดนัดเกาะขุนเณรของเราแห่งนี้นะครับ เมื่อ ตัดสินคณะกรรมการมอบถ้วยอะไรแล้ว แล้วก็เราก็ได้รับชมดนตรีแล้วก็ได้ใครที่อยากต้องการที่สนุกสนานก็เตรียมขาไว้ได้นะครับเตรียมขาไว้ได้ครับคืนนี้สนุกสนานแน่นอนนะฮะ เมื่อตาม พี่น้องครับ นอกจากวันนี้แล้วนะฮะวันอังคารหน้า วันอังคารที่จะถึงนี่แหละครับ จะมี คุณไซดับบุญมีและทีมงานนะครับนักร้องอาหรับมาเลแห่งประเทศไทยราชินีเพลงอาหรับมาเลก็จะมาลงที่นี่ด้วยนะครับพร้อมกับตลก ตาลาลีคดีเด็ดนะครับเพราะฉะนั้นตลาดของเราจะไม่เงียบเหงา
ตลาด เกาะคุณเนตรนะครับ
นะครับจะไม่เงียบเหงาเพราะว่าบอสของเราบอกเอาเลยตรงไหนที่เหมาะสมจะสามารถซื้อทำให้พ่อค้าแม่ขายนะครับมีความสุขนะฮะ
หนองจอก
บอสบอกว่าทำให้เต็มที่เลยนะครับพวกเราทีมงานก็พยายามที่จะ
ไปลง YouTube อัดด้วยอันเนี้ย 4K
ต่างนะครับ ตรงนี้นะครับในวันนี้ตรงกับวันเด็กนะฮะเราก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆนะฮะตุ๊กตา ให้กับเด็กๆของเราด้วยนะครับเอาเด็กๆคนไหนที่มาร่วมงานครับมารับตุ๊กตาไปเลยนะครับมารับตุ๊กตาไปเลยหนึ่งตัวนะฮะมารับตุ๊กตาไปเลยหนึ่งตัวและ นี่ครับ ปฏิทินปีใหม่ ปี 2565 ครับดอกจานวาไรตี้เขานำเอามาแจกให้นะครับ นะ ดีเจ อ๋อดีเจน้ำทิพย์ดีเจน้ำทิพย์ดีเจน้ำทิพย์เขามาแจกให้นะครับพี่น้องครับมารับไปได้เลยนะฮะมารับไปได้เลยนะครับมารับไปได้เลยมีอยู่ประมาณ180 อันนะครับช้าหมด นะครับช้าหมดนะครับเอาเลย ตุ๊กตาอยากได้ตัวไหนหยิบไปเลยนะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ เฉพาะเด็กๆเอาไปเลยนะครับปฏิทินเอาไปเลยนะฮะไปเลย นะครับเอาปฏิทินไปเลยนะครับเอาปฏิทินไปเลยดอกจันแจกเลยนะดีเจน้ำทิพย์แจกเลยนะ แจกเลยนะครับแจกเลยนะฮะ สำหรับตุ๊กตาสำหรับเด็กๆอย่างเดียวนะฮะ เอาหยิบเอาไปเลยนะครับ นะฮะหยิบเอาไปเลยทำบุญให้กับเด็กๆให้มีความสุขบอกเลย หยิบเลย นะครับทำบุญให้กับเด็กๆให้มีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะปฏิทินหยิบเอาไปเลยนะครับตุ๊กตาให้กับเด็กๆนะครับ
เดี๋ยว ไอ้ผู้จัดการมาเลย เอาไว้ครับ
หยิบไปเลยนะครับหยิบไปเลย
น้ำตกจ้า รสจัดจัดแซ่บๆเลยจ้า อร่อยอร่อยจ้า
นะครับตุ๊กตาช้าหมดนะครับช้าหมดนะฮะเด็กๆนะครับมาเลยเร็วๆนะฮะ มาเลือกเอากันไปเลยนะครับ ในนี้มีอีก หยิบมาเลยครับหยิบมาเลยหยิบเลยนะครับ ขอให้มีความสุขวันนี้วันเด็ก นะครับวันเด็ก
เดี๋ยวไปลง YouTube
นะฮะ วันนี้วันเด็กนะครับเราไม่มีอะไรมาแจกนอกจากตุ๊กตา